สวัสดีครับ วันนี้วันหยุดเรามาลาบเนื้อลาย ขมๆ จักบาท เนื้อลายสดๆ แล้วก็หมักเพี้ย ในการหมักเพี้ยนะครับ เราก็มาหั่นผักรอนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็มาคั่วเนื้อให้สุกนะครับ ครับ พอสุกแล้วเราก็ปล่อยไว้มันเย็นนะครับ มาพี่น้อง มันเย็นแล้ว ปรุงบัดนี้ ใส่ผงนัว เกลือเล็กน้อย น้ำปลา พริกครับ อันนี้ คนให้เข้ากัน ตามด้วยดีขมๆ คนมันครับ ใส่ข้าวคั่วครับบัดนี้ ใส่ผัก คนให้เข้ากันครับบัดนี้ เทใส่จานครับ หลังบ้านครับบัดนี้ เก็บผักไปกินกับลาบ มีสลัดบัตเตอร์เฮดครับ แก้วกรอบก็มี แซ่บครับพี่น้อง บัดนี้ ไปจวดกัน